แอนแอนแอน Liveสดๆนะครับจากสวนบ้านพีพัทยานะครับ สวัสดีครับพีพัทยาจากช่อง PPN Channel นะครับ เช้านี้ก็อยู่ที่สวนบ้านพีพัทยานะครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามไลฟ์ทุกๆวันนะครับ ในช่อง พี พี เอ็น จะได้มีความเคลื่อนไหวนะครับไม่ได้ไปทำคอนเทนต์ที่ไหนไม่ได้ออกไปไหนนะครับเก็บตัวอยู่แต่ในสวน เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผม มีต้นทุน ไม่ใช่เดี๋ยวมีงบหน่อยนะฮะมี budget ก็จะเดินทางไปถ่ายคลิปมาฝากนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแต่คลิปบ้านๆอยู่ในสวนบ้านพีพัทยาก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะพาทำอะไรเอ่ย วันนี้ผมมีแนวคิดว่าจะ เอา ต้นเคราฤาษีนะครับ มาแยกๆนะครับ ซึ่งเช้านี้มาผมก็ทำไปได้แล้วสาม เรียกว่าอะไรแยกไปได้สามสามนี่แล้วนะครับ เรียกไม่ถูกไม่ถูกสามอันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก็วันละนิดวันละหน่อยนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับใครเข้ามาหนึ่งท่านเปิดเผยตัวด้วยนะครับเดี๋ยวขอพาไปชมนะครับ ดูที่สวนบ้านนะครับเดี๋ยวกลับหน้ากล้องนิดนึง Liveสดๆนะครับผมไม่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้น นี่นะครับ นี่ครับ ต้น เขาเรียกว่าอะไรหนวดเคราฤาษีนะครับอันนี้ก็มีเขียดตะปาดเข้ามาออกไข่ให้เขามาคลายน้ำลายเขาเนาะ นะ แล้วก็มันเริ่มรกแล้วมันเริ่มดกแล้วนะครับ ผมก็จะมาเอาพวกนี้ซึ่งมันไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์เลยแล้วนะครับก็จะเอาออกซะ แล้วก็จะเอาต้นเคราฤาษีมาใส่แทนนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ต้องออกแล้วนี่เอาออกเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับแล้วก็จะมาใส่อย่างนี้แทนแบบนี้เลยนะครับ นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ลองทำดูนะครับถ้าใครมีต้นเคราฤาษีเยอะๆนะครับนี่ครับ อย่างนี้ก็มันเริ่มยาวแล้วนะครับเนี่ยผมก็จะเริ่มมาทำแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เพิ่งเริ่มทำได้เมื่อกี้เองนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่ทำเสร็จแล้ว นะครับทำเสร็จแล้ว บรรยากาศเช้านี้ก็ไม่ร้อนนะครับที่สวนบ้านพีพัทยา ครับนี่ครับ นี่คือผมทำนี่อันแรกเลยเป็นนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะต้องเอ้า สัญญาณหลุด อ่ะมาต่อ สัญญาณหลุดไปไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะไม่สวยนะครับ ทำไปเถอะถ้าใจเราอยากทำนะครับทำไปเถอะวางผิดวางถูกอะไรช่างมัน นะครับ นี่นี่อ้าวหลุดอีกละ แล้วนี่ก็เพิ่งทำต้องขออภัยด้วย นี่นะครับ ผมทำเป็นได้อันที่สอง ก็นี่อันที่สามนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมี สามอันนะครับจะทำให้หมดนะครับต้นนี้ต้นฝรั่งนะครับแต่ผมตัดแต่งกิ่งแล้วครับ เพื่อความสวยงามเนาะเราจะจัดสวน ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ นี่ผนังที่ด้านผนังกำแพงก็วาดรูปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ เขาสีหมดนะครับ เดี๋ยวจะทำตรงนี้ให้เสร็จทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ประดับประดาด้วยกล้วยไม้นะครับนี่ นี่เพื่อนๆมาก็มาถ่ายรูปตรงนี้ก็จะสวยนะครับ เป็นวาดภาพวาดฝาผนังจาก อาจารย์ชานะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจัดให้สวยก็จะสวยนะครับสวนเรา ฝั่งนี้ผมปลูกหญ้าญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆตัดแต่งไปนะครับ อันนี้ก็ กิ่งพยุงนะครับ ที่ผมตัดแต่งกิ่งก็ได้เป็นฟืน เดี๋ยวค่อยๆ หักเล็กๆเล็กๆนะครับเป็นไว้ใช้ นะครับ เมื่อวานที่ถ่ายให้ดูก็คือนี่ครับ ต้น กระท่อมก้านแดงนะครับ ใบกระท่อมก้านแดง ลองลงลงมาลองดูนะครับ ผมก็เริ่ม ตัดหญ้าแล้วนะครับ ลงต้นไม้ เดี๋ยววันนี้ก็ก่อนจะกลับบ้านก็เก็บดอกแครไปสะสมเอาไว้อีกนะครับ ล่าสุดก็ทำเพิ่งทำแกงส้มไปเนาะ ศาลานั่งพักนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านๆนะครับ นี่นะครับกำลังออกยอดเลยนะครับ ผักติ้วผักติ้วนะครับปลูกลองปลูกหนึ่งต้นนะครับเขาก็เป็นนะครับ ผักติ้ว แล้วก็ข้างล่างนี่ก็ อันนี้คือกล้วยอ่า กล้วยนาคนะครับพันธุ์กล้วยนาคนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับวันละนิดวันละน้อย <laughs> นี่ก็อ้อยนะครับ ลองปลูกดูนะครับ ดูว่าดินแถวนี้มันจะรับ อะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวผมก็จะ เด็ดไอ้ที่มันย้อยๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เด็ดๆแล้วก็มาเสียบเสียบสลับกันไปนะครับ ก็ได้ พี่อโนไทยนะครับ พี่ของเราเป็นคน ให้วิชานี่มานะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เหน่งมากๆนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็จะเสียให้มันเต็มนะครับ นี่มันหนาไปละนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่บรรยากาศเช้านี้ที่สวนบ้านพีพัทยานะครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ PPN Channel ให้ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับเล็กๆน้อยๆนะครับ จากเช้านี้ที่สวนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เมียนประเมียนประเนื้อบัด